คือถ้าผมเล่น off อะผมจะพูดได้เลยว่าผมชนะเลน 100% ผมจะไม่มีวันแพ้เลนเด็ดขาด ฟิกฆ่าไปหนึ่งตัว เอ้าลิงมาอีกแล้ว เอาสองทางตาดูเนี่ยว่าป่ามันเวลสี่หรือยัง <coughs> สวยเห็นไหมจับไป เริ่มละเริ่มละอันนี้ต้อนรับกูเต็มเลยเห็นไหม เห็นไหม ดูดิ คือถ้าผมเล่น off อะผมจะพูดได้เลยว่าผมชนะเลน 100% ผมจะไม่มีวันแพ้เลนเด็ดขาด รู้สึกว่าแบบพอเปิดดาวสูงแล้วแบบมันเล่นยากจริงอะเนาะ
Welcome to Arena of Valor.
อันนี้ที่เอาจริงนะเดี๋ยวเล่นให้ดูนี่ ทุกคนใครที่เล่น offlane เข้ามาเล่นเพจจุ้ยเราแพ้เลนประจำนะ ดูนะ วิธีการเล่น offlane ที่ถูกวิธี หนึ่งเลยอ้าวมันหายไปไหน มันอยู่ตรงโน้น หนึ่งเลยเราต้องรู้ว่าตัวเราเนี่ยชนะเขา นี่ อันนี้ชนะนะ ตัวชนะก็หวดแม่งไปเลยเนี่ย อ้าวอันนี้แพ้แล้ว เราไม่มีเกาะ อ้าวหวดต่อนี่เห็นไหมเนี่ยรู้ว่าชนะก็หวดเข้าไป เห็นปะรู้ว่าชนะก็หวด รู้ว่าแพ้ก็ติ๋ม แค่นั้นก่อนระดับแรก จบบน ถ้ารู้ว่าจบบนใช่ไหม ให้เราดูนี่ ป่ามันเวลสี่หรือยังเนี่ย ดูทางตาดูเนี่ยว่าป่ามันเวลสี่หรือยัง ถ้าป่ามันเวลสี่เนี่ยแสดงว่าฟาร์มจบแล้ว ให้เราเดินมา save ข้างล่าง เวล3อยู่นะ ยังไม่สี่นะ สี่แล้วแสดงว่าฟาร์มจบ ฟาร์มจบติ๋มก่อน เอาเพื่อนมาเพื่อนมาเพื่อนมาหวดแม่งเลยเนี่ย เพื่อนมาเห็นไหม อ้าว แล้วทำไมเพื่อนกูเล่นอย่างนี้นี่ เอาเพื่อนอยู่ไหนอะ โอ้โห วู้ฮู้เนี่ยถ้า mage มันเติมบนเนี่ยก็ตะโกนเลย mage กูเติมบนบ้างไงหำเนี่ย คือก็เรียกเลย เนี่ยพอเราชนะเลนนะ มันก็ไม่กล้าสู้กับเราแล้วเห็นไหม มันก็จะไม่มีละ ที่พี่จุ้ยแม่งชอบบ่นแบบเฮ้ยไอ้ off กูไม่เติมเลยว่ะเห็นไหม off มันไม่เติมละเราก็แค่ชนะเลนวิธีการง่ายๆเห็นไหม มันจะไปเติมได้ยังไงเนี่ย
Nope.
เอาเติมป้อมมึงแตกนะเนี่ยขู่มันไว้อะ เอาเติมป้อมแตกนะมึงอยู่ในป้อมไปซะ ง่ายไหม เห็นไหมอะไรที่เล่นง่ายๆเนี่ยจุ้ยก็สอนแบบง่ายๆ นี่ เอามานี่
An ally has been defeated.
อ่ะมันจะตายแล้วอย่างเงี้ยเห็นไหมมันจะตายแล้วป่ามันอยู่ล่างเห็นไหมเราก็เคลียร์ creep อันนี้เสร็จแล้วก็ไป ward red ซะ อันนี้ mage ไม่กลับมาเห็นปะเราก็วิ่งไปเอาเนี่ย creep เลนกลางคือสวรรค์ของ offlane เนี่ย ก็วิ่งไปนี่เราจะได้แบบรวยๆ เอาฝั่งมันไม่กลับหรอฝั่งมันไม่กลับมาเคลียร์ creep หรอ เราก็ตีป้อมไปเลยเนี่ยแลกบนไป
ได้กลางคุ้มกว่า เห็นไหม <coughs> เล่นง่ายจะตายเนี่ยได้กลางคุ้มแล้ว บนแตกก็ช่างมันก็กูได้กลางแล้ว คุ้มกว่าจริงๆแล้วก็วิ่งกลับด้วย ต่อไปเราก็ออกเป็นฟอร์ตี้ มันตีป้อมก็ฆ่ามันซะ
มาหน่อย สวยจบ เห็นไหมง่ายไหม
Nope.
มีใครยังไม่เข้าใจใน offlane ไหมว่าแบบมันเล่นยังไงอะไรอย่างเงี้ยเวลาที่เล่นป่าที่จะได้แบบไว้ใจ offlane พวกเรา มีใครยังไม่ get ไหมว่าแบบมันเล่นยังไง อันนี้ก็วิ่งหนีมาเลยเนี่ย เห็นไหม <coughs>
ฮัลโหล โห จูเก่งจังวะวิ่งกดสติ๊กเกอร์ใส่ผมด้วยนายหำเนี่ยมึงโดนแน่
มึงโดนไป2ตัวแล้วยังไม่เข็ดใช่ไหม ลองสังเกตป่ะว่าลิงมันไปเติมไหมลิงมันไม่เติมเลยนะเนี่ย7 นาทีแล้วนะ เรากดเลนยับเลยนะเราได้ป้อมมันด้วยเนี่ยแล้วก็ได้ป้อมกลางด้วย มันทำอะไรไม่ได้ อันเนี้ยถ้ามันไปเติมนะนี่กูอยู่นี่นะมันไปเติมป้อมแตกนะ เนี่ยขู่มันไว้
ฟาร์มไปฟาร์มไปซานิสอยู่ไหนวะ
สวยเห็นไหม ง่ายจะตายเข้าใจแต่ไม่เล่นเลยมันเหงา มันไม่เหงานะเดี๋ยวเชื่อดิเดี๋ยวจุ้ยสอนถ้าเราคิดว่า offlane มันเหงาเดี๋ยวจุ้ยสอนอีกวิธีหนึ่ง ไม่เหงาแน่นอน เล่นให้สูงเข้าไว้เอาให้สูงกว่านี้ นี่ เล่นไปเลยเนี่ยหน้าบาแลกเล่นไปเลยเดี๋ยวมันจะมีคนมาต้อนรับ เชื่อผม เล่นให้สูงที่สุดเท่าที่จะทำได้เฮ้ยมีมาละตัวหนึ่งเห็นไหมฟิกฆ่าไป1ตัวเอ้าลิงมาอีกแล้วเอา2แล้วนะเริ่มไม่เหงาแล้วโอ้ซุปมาอีกแล้วเห็นไหมไม่เหงายัง เนี่ยเยอะแยะโอ้โหวิธีทำให้ไม่เหงานี่ นี่ซานิสมาด้วยโอ้ยไม่มีวันเหงาอ่ะผมบอกเลยช็อตเนี้ย เดี๋ยวลิงยังเหลือลิงอีก มาเร็ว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 ลิงมาเร็วโอเคอีก1ตัว เดี๋ยวคิกซี่มาอีกคิกซี่มาอีกเชื่อผม ไม่เหงาแน่นอน นี่เห็นไหม5ตัว เอาอะไรไปเหงาก่อน เอาไงเอาอะไรไปเหงาก่อนฮีโร่อยู่กับเรา5ตัว ไม่เหงาหรอก วิธีเล่น offlane อ่ะมันมีแบบหลายวิธีถ้าเราอยากแบบเจอคนเยอะอ่ะเราก็เดินให้สูงที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ เล่นไปเลยเนี่ยเล่นอีกสูงอีกสูงกว่านี้ ทำยังไงก็ได้ให้บาแลกเขาแตกอ่ะ นี่เอาให้สูงเอาให้สูงเดี๋ยวมันก็มาต้อนรับเชื่อผม
Been destroyed.
มีซานิสมาหนึ่งตัว จับตาย
Has destroyed a tower.
สูงอีกสูงอีกยังสูงไม่พอไปอีก มันต้องมีมาอีกมันต้องมี เดี๋ยวก็มาเชื่อผม สูงกว่านี้เนี่ยพยายามเล่นประมาณตรงเนี้ยเนี่ยเห็นไหมมาแล้วมาแล้วเริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้ว สูงเลยสูงเลยสูงอีก เล่นเข้าไปเนี่ยเล่นอย่างเงี้ยแหละหนึ่งตัว มากันย่างคิกซี่มาลิงมา โอเค นี่เห็นไหมพอเรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยเริ่มเหงาว่ะ เริ่มเหงาก็ดันขึ้นไปอีกไป ขึ้นไปอีก ให้สูงกว่านี้เนี่ยประมาณตรงนี้เห็นไหมมาเห็นไหมเริ่มละเริ่มละอันนี้ต้อนรับกูเต็มเลยเห็นไหม เห็นไหม ดูดิ โอ้โหเยอะแยะ
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
ไหนเอาปากกามาวงว่าตรงไหนเหงานี่ตรงไหน3ตัว4ตัวซุปด้วย สูงอีกยังสูงไม่พอสูงอีก สูงอีกเฮ้ยสูงเข้าไปสูงเข้าไป เล่นสูงกว่านี้ ยังไม่เหงายัง มา สูงอีกสูงอีกเพื่อนก็ดันเลนมาเพื่อนก็ดันเลนอื่นมา เล่นแบบไม่เหงา
All enemy towers are down. Lord Super Minions will be deployed
โอ้โห
lane.
โอ้ป้อมตีเยอะจังวะ ผมยังไม่เห็นจังหวะเหงาเลยงงมากตรงไหน ไม่ตรงไหนที่เหงา ไหนใครบอกเหงา